คนจะไม่ไปดูฟางแล้วนะ
ทุกคน
ชอบตัวไหนชอบ
เศร้าเลยมีขาตั้งกล้องไหม
ตัวนี้ Secret
ไหนนี่อุ้ยมันคือจากหนังเรื่องอะไรนะคะ
Secret จากไอ้ Matrix ไง
อ๋อ
อ๋อที่เขตของ
ใช่ไปวางซิที่หมดแล้วเลยขยับมา
แล้วมันจะต้องไปวางตรงไหน
เนี่ยอะไรให้เขาฟัง
มีเป็ดอยู่ในกระเป๋า
ทายากเลย
เราน่าจะติดไอ้นี่เลยนะ
ต้องวางแนวนอน
ไม่
ไม่วางขวางอ่ะวางขวาง
ขวาง
เอออย่างนี้
นั่น
ปวดหลังเนาะ
วิชาปวดหลัง
ปวดหลัง แล้วไม่มีที่วางโทรศัพท์ด้วยอ่ะโอ้ยทุกคน
ใครดู
ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ ฟังจะได้แกะอันนี้ก่อนทุกคน
เนี่ยใหญ่
เดี๋ยวพาไปดูที่โมเดลจักรเพราะว่าโมเดลจักรสวยมาก โมเดลจักรน่ารักมาก
วันนี้รอบบ้านแล้วนะครับ
โมเดล
ฟังอยู่ยาวเลย จากฉันเป็นเด็กผู้ชายฉันกลายเป็นเด็กผู้หญิงเลย
แต่เราไม่ชอบจับไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นแก๊งเทพบุตร
อ๋อ
วันนี้เป็นแก๊งเทพบุตรนะคะ
โคตรเจ็บ
ไหนโมเดล โมเดลจัดอะไรคะ ไหนโมเดล present หน่อยสิคะ
Princess
Princess โมเดลจัดเจ้าหญิงดิสนีย์ ตั้งใจจัดมาก ไหนโชว์หน่อย อันนี้แอเรียลสวยไหม
พิเศษตรงไหน
ขาว
น่าใส่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องเรียนตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ตรงนี้อีกยาวไกล
อันนี้น่ารัก
แบบนี้ทั้งคืนยังไหวแต่พี่ฟ้าชอบออโรราออโรราสวยมาก อยู่ในถ้วยน้ำชา
ออโรราตัวนี้เหรอ
ใช่
อันนี้คือโมหลาน
แต่ไม่เป็น
อืม
ต้องไปเรียนแล้ว
พี่ไม่รอด
การมีสองการมีเต้นเก่ง
เก่งมากเขาก๊อปปี้ผมมาเหรอ
ฮะ
สวยกว่าผมแน่เขาก๊อปปี้ท่าเต้นเลย
เต้นยังไงนะคะพี่พีท
ชีวิตแอปเปิลท่าเต้น
เอ้ยเปิด
เดี๋ยวอาจจะตามไปนะคะ เราต้องจัดตรงนี้ก่อน
กลัวโดนไฟมัน
ไม่ไฟมันไม่ร้อนมัน LED
นี่
อย่างนี้ฝุ่นเข้า ข้างๆก็เข้าอยู่
เข้า
เช็ดกันฉ่ำเลย
มันมีตัวคน
อันนี้
ไม่ติดแล้วไม่สวยต้องติดตรงกลาง
ค่ะ
มีอันที่วุ่นวายสุดเลยนะ
อันไหน
อันนี้
ก็ต้องย้ายอันนี้ อึ๊บ อึ๊บ ทุกคนมอไซค์คือเท่มาก
แต่
แต่ว่ามันหนักมาก
ปิดไม่สนิทเลย
ได้เลยเดี๋ยวไปดูนะแป๊บหนึ่งนะ พี่ฟังเลื่อนรถก่อนนะ นั่นไง
ทำความสะอาดที
น้องเหิน
เหนื่อยจริงปัดฝุ่นตัวดีแล้ว วันนี้ตัวอะไร อ๋อ
เดี๋ยวพี่พีทไปไลฟ์2 ทุ่มนะคะ ทุกคนฝากติดตามฝากดูพี่พีทด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่พีทจะเต้นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เรามีสองอัน
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ Hit Me Up เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด
โอ้โหผิด
อันแรก
ไหนคะ
อันนี้เพราะว่ามันมาเป็นเซตแล้วมันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ดูไม่รู้
feel แบบว่า
เดี๋ยวก็ทะเลาะกับพี่จุ๋ม
ริโคแห่งท้องทะเล
แล้วก็อันนี้
เอ้ยพี่ฟังชอบวันนี้มากเลยเป็นเหมือนคอนโดแมว และเอาแมวไปไว้ข้างล่างได้ไหม
แล้วก็อันนี้ก็คือยากอีกอันหนึ่งเพราะว่าตอนวางโลกอ่ะมันจะหมุนแบบนี้
อืม
มันไม่อยู่นิ่งอ่ะเดี๋ยวก็ทำมาแล้ว
คอลเลคชันแมวอ่ะ
จนมันจะอยู่นิ่งแบบ นี้
น่ารักมาก อันนี้เป็นลิโก้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ แคปภาพเอาไว้เลยแล้วก็พี่บุ๋มยังมีขายอยู่นะคะ
เนี่ย
ลิโก้
เดี๋ยวมีอีก
น้องโมเดลน่ารักมาก ใช่ไหม
ฝั่งนี้
ใช่ ต้องใช้ดินเบาช่วยติด ต้องใช้เป็นเหมือนไอ้นี่ไงที่มันเป็นเหมือนหมากฝรั่งสติกเกอร์สีขาวๆใช่ค่ะ
ใช่ใช่ของสาร
มีคนบอกว่าให้พี่นนท์ไปเต้นกับพี่พีทด้วย Hit Me Up
เชิญพี่พีตามสบาย
ทุกคนพูดถูก พ่อใช้สกินแคร์อันไหนเดี๋ยวเวลาฟังไลฟ์แล้วเดี๋ยวฟังฝากนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ฝากช่องฟังด้วยนะคะ โอ้ยไลฟ์บ้าๆบอๆทุกคน amber_k21 นะคะเขาฟัง น่ารักมากเลย อันนี้เราเพิ่งไปแค่ ถ้านับจากที่พี่บุ๋มมีทั้งหมดนะคะทุกคนประมาณแค่
เริ่มที่ป้าบุ๋มบอกว่าอันนี้แค่ถ้าโหลดถ้าถึง100อ่ะ
10%
0.5
หาถ้าถึง 100 อันนี้คือ 0.5
ใช่ก็แค่ส่วนหนึ่ง
วาย แล้วพี่พีทให้ฟังถือตลอดแล้ว ตุ๊กตาก็ต้องจัดไลฟ์ก็ต้องไลฟ์ ยังไงดี ไม่มีที่นี่ด้วยอ่ะ มันไม่มีไมค์เซลฟี่อ่ะทุกคน ตัวมอไซค์นี่เท่มาก
พลาสติกนี่ก็
แต่ว่ามันหนัก
แกะยากมากเลยนะ
ใช่ค่ะ นี่รถเห็นไหม
เบล
คอลเลกชันรถอันนี้คือเท่มากนะทุกคน
เบลน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่ใช่เบล อ้าว เดี๋ยว
เออ นี่ก็ได้
5% ถึงหรือยังยังไม่ถึง 5% เลยโมเดลบอก 0.5 นะคะ
ป้าบุ๋มบอก
อ่ะต่อเลยครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานนะครับ2 ทุ่มตอนนี้6:30แล้วแต่เดี๋ยวผมมาตัดต่อให้เสร็จคืนนี้แหละตี 2 ตี 2เสร็จ ก็เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวมันจะได้เห็นภาพตอนเสร็จเนาะแล้วเดี๋ยวน้องเขามาตัดต่อครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีไปก่อน
หาที่วางกล้องก่อนนะคะทุกคน จริงๆ ขา
โอ้ซีดูเป็นอันที่ยาวนานสุดเลยอะ
เดี๋ยวพี่ฟังบอกพี่บุ๋มให้เอาขาตั้งกล้องมาก่อนนะ
โอ้คนนี้ขยันสุดเลย
โมเดลขยันมากจริง
เอา
ก็คือทุกคนได้ทิ้งโมเดลไปแล้ว ตอนนี้มีโมเดลคนเดียว ที่นั่งจัดอยู่
น่าสงสาร
มีโมเดลคนเดียวที่นั่งจัดอยู่เพราะทุกคนทิ้งหมดแล้ว
กรมแรงงานเข้าแล้วนะ โดนแน่ ไม่เลย
โมเดลตั้งใจมาก
จะทำแบบ
คนเดียว อันนี้ไฮไลท์เลย
ที่สวย
ไฮไลท์นะ
จริง แล้วก็ขึ้นเพลงโหยหา ความรักความเมตตา จริงๆ ตลกโมเดล
นางสาว
ตลกโมเดลอ่ะ ตลกโมเดลมากเลยทุกคน เห็นไหมเดลขยันมาก โอเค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 
ในละครเลย
ขอโทษค่ะทุกคน
แม่จ๋า
ขอโทษค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้พี่คิวไม่มา โมเดลกำลัง enjoy กับ ตุ๊กตา และเราไม่มีที่วางกล้องเลย ยังไงดี เราหาที่วางก่อนนะคะทุกคน แล้วโทรศัพท์พี่บุ๋มใหญ่ไปด้วย วางไม่ได้
ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
ไม่ได้ ตั้งไม่ได้ ขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ โทรแล้วพี่บุ๋มไม่รับค่ะทุกคน แล้วเราไม่มีที่นี่ใช่ไหม
มันจะล่วง
ล่วงล่วงดิ ไม่รู้ว่าเสียว เอาไว้มีที่ตั้ง ไม่เป็นไรหรอกเหน็บตามนี้แหละ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ ใช่กำลังไปเอาตุ๊กตาที่บ้านมาตัดเพิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกคนรอดูเลยคลิปออกวันที่30เดือนนี้นะคะ10เดือนนี้ เดี๋ยวเรากำลังจัดแจงพื้นที่วางโทรศัพท์กันสักครู่นะคะทุกคน มันต้องมีอะไรมา แล้วคือหลังเคสเขาก็มีโบระบายลายดอก
อันนี้
มันยังไงดี
น่าจะเท่ากัน เฮ้ย ได้
ทุกคนก็จะได้เห็น
เห็นว่าเร็ว
เดี๋ยวมันเห็นเด็กคนเดียวไม่ได้ ใช่ค่ะวันนี้ พี่พีทมีไลฟ์นะคะ เนี่ยตั้งอยู่บนกล่องเนี่ยแหละทุกคน
อ้าวแล้วพี่เก่งได้ไลฟ์ปะ
พี่บุ๋มไม่ได้ไลฟ์ค่ะ วันนี้เป็นแบบว่าบอยแบนด์
อ๋อพี่พี
ใช่ อุ๊ยพี่พีทค่ะ ฝากทุกคนดูพี่พีทด้วยนะคะ ฝากแซวพี่พีทเยอะๆ ใช่ ฟังน่าจะต้องตามไปคูบอลค่ะ หลังจากเสร็จอันเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบ แล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ปูไปคูบอลกับพี่พีทก่อนค่ะ ต้องอยู่ช่วยพี่บุ๋มจัดที่นี่นะคะทุกคน
โห อ้าวแล้ว
มาอีกคันรถหนึ่ง
กล้องรับอยู่ มาแล้ว มีตัวอะไรอีก
มาอีกคันรถหนึ่งพี่บุ๋มไปเอามาเพิ่มค่ะ แค่นี้มันยังไม่พอค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้ฝากทุกคนดูนะคะ 2 ทุ่มนะคะไลฟ์ที่ช่องพี่แน็กนะคะ ชาลีปอเจตนะคะ พี่เก่งจัดของอยู่ค่ะ ส่งของให้ลูกค้าทุกคนหลายหมื่นตัว เดี๋ยวฉันพาไปดู ความแบบ อีกเหรอ มีอีกเหรอ มี มี
ต้นอยู่บ้าน
ไม่ที่นนท์ไปก่อนที่บ้าน
สวนกัน
เอาเหรอ
เอ้า
แล้วพี่ปูไปแล้ว
ไม่แกน่า จะเข้ามาต่อมาหาคุณแวะมาหาคุณป่ะ อาจจะแวะมา
แรงมากนะคะ แต่ฉันยังไม่จบนะคะฉันจะแบกข้าวของไม่เต็ม คันรถกระบะแต่นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งจริงๆอะของมันมีอีกเยอะแต่ว่า มันยังไม่ได้แกะเช็คการ์ด นี่คือปัญหา
ช่อง amber_k21 นะคะ
เอาของ
หายไปแล้วว่าปักยังไงอะ อ่ะปักแหละ ขอบคุณนะคะ
ในบ้านโกง
คือ ที่อยู่ในบ้านยังจัดไม่หมดเลยค่ะ
อะไรใช่หรอ
ยังไม่หมดเลยค่ะ
เหลือนิดเดียวนี่ ก็เอาให้หมด
เอ้า นอน นอน
ตัวจิ๋วมาแล้วเบล
มาแล้ว
เบลตัวจิ๋ว มาแล้วนี่
คาปิบาร่า น่ารัก โมเดลคือตั้งใจมาก
สนุกไหม
สุดๆ นี่นะคะ มาอีกเป็นคันรถนะคะ
แอร์กับเย็นที่ไหน
มาอีกเป็นคันรถเลย มาแล้ว ลุยค่ะ
ตัวเล็กอยู่ข้างล่างอีก
ลุยลุย
มาเดี๋ยวหนูไปช่วยยก
สวยอ่ะ
เดี๋ยวค่ะระวัง
เรียงเก่ง
ของก่อนนะ
พอมันแน่นๆแล้วมันสวยอ่ะ
เนาะเข้ามาแล้วมันแบบ
อย่างนี้สบายเลย
ทุกคน
รับเยอะมาก
เต็มไหม
เต็มแน่นอน
เราต้องหาหนูโทรไปหาพี่บุ๋มพี่บุ๋มไม่รับอ่ะ
ใช่หรอ
จะบอกว่าเอาขาตั้งกล้องมาให้หน่อยจะได้ช่วย
ไม่เดี๋ยวเราปิดแล้ว
ได้ มันไอ้นี่ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
หนี
ตั้งโทรศัพท์
ใช่ มันจะอยู่ยังไงพี่หนุ่ย
ไป
เลยที่โทรศัพท์ เห็นมันตก
โอ้ยหาความรักความเมตตา คือพี่หนุ่ยบอกว่าป้างเอาอันนี้ตั้งโทรศัพท์ไง ตั้ง ยังไงพี่หนุ่ยตั้งยังไง
ตรงไหม ตรง
มันจะตั้งยังไงพี่หนุ่ย นี่ไงหนังยางรัด แต่ละคน พวกเธอฉันไม่อยู่จนเสร็จหรอกนะ เพราะว่าพวกเธอจะได้ติดตามเข้าไปดูวันที่ 30นะคะ
ตามไปไลฟ์ไลฟ์
ใช่ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวไปตามไปที่ต่อด้วยเดี๋ยว
อ๋อใช่ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พีทไหนๆก็ไหนๆนะคะ ฝากนะคะ เดี๋ยวพี่พีทกำลังจะไปไลฟ์ที่คูบอลนะคะ 2 ทุ่มนะคะ ที่ช่องชาลีโปรเจกต์นะคะ วันนี้มาในธีมบอยแบนด์สุดแซ่บ พี่พีทจะแซ่บขนาดไหน และพี่พีทจะเต้นเพลงอะไร <laughs> รอดูพี่พีทอาจจะเต้นเพลง Nasty อะ Nasty Girl เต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  Nasty Girl <laughs> ฝากทุกคนดูด้วยนะคะ
มาถึงพี่พีทแขนเลย
ตัวนี้
พี่บุ๋มมาแล้ว พี่บุ๋มมีคนอยากคุยกับพี่บุ๋มค่ะ
ไหน
เปล่าหนูบอกเองล่ะ
ทีมแบดบอยเหรอข้าม
Nasty Girl
วันนี้ทีมแบดบอย
ใช่ค่ะบ้านที่ซื้อไว้กับแม่ค่ะ
เป็นบอยแบนด์
ทีมบอยแบนด์แล้วมาถึงพี่พีทจับแขนเลย
จริง น้องขนมปังที่น่ารักมาก
ไปหาแคบหมูมากินตอนแรกคนถือว่า
มาเร็ว มายังไงดีคะ
โอ้ยนี่ของกล้วยไข่ว่ะ
มาเราต้องช่วยกันแล้วล่ะ
อันนี้นี่อ่ะปังอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเก็บพี่จุ๋มเก็บขยะทิ้งไว้ในอันนี้ดีกว่า
อาหาร
เดี๋ยวผมจะไปชูช่วยกันจัด
อ่ะ ขยะทิ้งอันนี้
เอาแคบๆนะ แคบๆเลย
ไม่เพราะว่าแคบเยอะแล้วแคบเลย
นี่มันออกมาจากบ้านแค่เสี้ยวนิด
แล้วเราต้องบางทีกว่านี้มันจะได้มันกินพื้นที่เยอะนะคุณหนู
ก็ใช่ไง
เออ มันกินพื้นที่ไปเยอะเลย
แต่
บ้านพี่ใช่บ้านพี่เองที่พี่ซื้อ
ไหนบ๊อบมันอยู่ไหน อ๋อ เดี๋ยวไปจัดคุณบ๊อบเอง
ไหนเขาจะที่ต่อจากอะไรกี้เหรอ
จัดคุณบ๊อบไป
มอลลี่เรายังมีอีกไหมอ่ะ แล้วเราก็เก็บของใส่บล็อกนี้เลยใช่ไหม
เพื่อเดี๋ยวพี่ขายจริงแล้ว
ไม่ใส่อะไรไปแล้ว
ไม่
เอาไป
ที่ตรงนี้แล้ว
โอเคทุกคนเอาไว้ไปดูคลิปเต็มนะคะเดี๋ยวลงไลน์แล้วนะเดี๋ยวเธอไม่ตื่นเต้นกันเวลาเธอเห็นในคลิปอะ
จริง
นึกออกปะ
ต้องผมขาว
ป้าต้องให้รางวัลโมเดลขยันเขาบอก คือรุ่นลูกไม่ต้องซื้อของเล่นแล้วนะ
จริงๆ ทิ้งกล่องเลยเหรอ
เก็บ
ทิ้งกล่องเก็บการ์ดใช่ปะ
ไม่เอา
การ์ดต้องเก็บ
เก็บการ์ด
เขาเก็บไว้เขาเก็บกล่องไว้เขาถ่ายอะไรอยู่
ไม่เอาแค่การ์ดออก
เก็บกล่องมันเอาตุ๊กตาไม่เหรอ
เก็บกล่องด้วยเก็บกล่องด้วยเฮ้ยเอาแค่การ์ดเอาแค่การ์ด
มา ที่เรากลับมาโอ้เยอะเลย
เฮ้ยกระต่าย
แล้วเราจะไปดูถ่าย
เมื่อกี้เสร็จแล้วเชียว
ไม่
น่าจะไม่เสร็จ
มันไม่มีมอลลี่มาพ่นแล้วมันแหวก
อ่ะ
เดี๋ยวแกะให้
มอลลี่สเปซ
ระวังมันมีปืนนะ
มีปืน จับถือเลย
ป้ามาตรงไหน
อะไร
ป้า
เอาป้า
จะได้ถ่าย
ไม่ไหวเดี๋ยวเริ่ม
ได้แบบ
ใช่จ้า
ปุ๊บปุ๊บป้าแบบนี้นะ
ได้เลย
นะ
เอาตรงนี้เลยนะอีนี้เป็นไว้ก่อนนะ
กล่องพี่ทิ้งค่ะเพราะว่าพี่เก็บทุกอย่างไม่ได้ พี่เก็บทุกอย่างไม่ได้พี่พีทวนมาละ
บูไว้ไหน
อ๋อ
บูอะตรงไหน
นั่นสิพี่นนท์ นี่ไง
ได้
ใต้ขายเพราะพี่ไม่เยอะมาก
บูมี
แต่คือจะเอาตรงนี้ก่อนไหมหรือว่า
คุณจะก่อนนะ
เธอต้องไปแล้ว เอาไปแล้วนะทุกคน
พี่สวัสดีค่ะ
พี่พี